ทำไมมาทำยาดม
อันนี้ผมก็เป็นคนชอบลมแบบมีวันหนึ่งก็ไปหาอาจารย์ที่เป็น นักวิจัย
เออ
เขาเก่งมากเขาวิจัยพวกเปลือกมะนาวสกัดออกมาเป็นยาดมได้
ครับ เออ
มันจะบรรเทาภูมิแพ้ได้
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ PM 2.5 ได้แล้วก็ป้องกัน ไวรัสเข้าสู่เซลล์ได้
อ๋อ
ยาดมตัวนี้จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ลดการอักเสบทางเดินหายใจ
อ๋อ
แล้วก็ ริดสีดวงทางจมูกได้
อ๋อ
โอ้โหสุดยอดเลยวิ่งเอาเลย
แล้วกลิ่นดีป่ะกลิ่น
กิ่งเป็นสมุนไพร
อ๋อเป็นสมุนไพร
หอมแบบ
หอมแบบสมุนไพร
สดชื่น ใช่ครับ
ขายดีไหม
ขายดีฮะทำมาประมาณ
เหรอ
ครึ่งปี
เหรอ
ก็ขายใน Facebook
ชื่ออะไร
ชื่อตายาดมตาอินโน ครับ
ยาดมตา
อินโน
อินโน
ครับ Facebook ก็คือถ้าเป็น Facebook ก็อินโนแบงครับ
อ๋อ
ไลน์ก็คือ S อินโนแบงครับ ครับแล้วก็
อินโนน่าจะมาจากอินโนเวชัน
ครับ
น่าจะมาจากอินโนเวชันนะฮะเป็นนวัตกรรม
ครับครับ ใช่ครับเป็นนวัตกรรมใหม่ครับ
คุณนี่มันสุดจริงๆ